มาทุเรียนหน่อย
นั่นไหม
ก็พอได้อยู่แต่พี่องค์นั้น
ได้อยู่ ฮะ
ที่องค์นั้น แน่นว่ะเดี๋ยวต้องเปิดกระเป๋าอย่างนั้นเนี่ย
เปิดได้เนาะ
เหมือนกับเรากินอาหารตรงไหนกินตรงนั้นก็อิ่มไม่อิ่มกันไม่ได้ กินเต็ม ภาษาอังกฤษไม่ทานได้รับประทานได้ เราพูดง่ายๆภาษาภาษาบ้านใช้คำว่าสามีภรรยา สามีภรรยา ระหว่างไว้ เราผู้ชายไปหาผู้หญิงผู้หญิงไปหาเมียเขาเราก็ตี แต่เขาไปหาเมีย แต่รู้หาเขาไม่รู้เสื้อผ้า ไม่ต้องถ้าเราไม่เสื้อผ้าต้องไปเลย ที่นี้ต้องมีบทยังไงเขาเราแค่เก่งได้แหละแต่เก็บเสื้อตามได้ ในเรื่องของ สมมติว่า โลกนี้ไม่มีนะ เขาเห็นแค่เสื้อผ้าคนเด็กข้างในกำขาวด่างลงก็มี หรือว่ามันที่ไหนที่กับตู้มันเอง กลาง ฟุ้งซ่านไปขนาดนั้นกูโมโหแล้วเอาใจไม่อยู่จิตใจฟุ้งซ่านใจแตกข้าพเจ้าจึงติดตามดีผู้ติสา สาป้าที่เขาจะก่อน
สาธุสาธุครับขออนุญาตจะไปเอาไปปฏิบัติไปใช้นะครับ
ถ้าทำได้ท่านก็ ประเสริฐแล้ว
ขอบคุณครับ
แต่ท่านทำคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่หาปล่อยคนเดียวทั้งหลาย บอกมึงแม่งนั่งดูเฮ้ย โอ้ย ไม่โผล่หน้ามาเลยอ่ะ
ถ้าไม่ฟุ้งซ่านเอง
ไม่อย่างนั้นไปใหญ่นะครับ
เรา
ไม่เอาไม่อยู่
ให้ความช่วยอีก
จิตก็อยู่ที่กุฏิ จิตก็อยู่ที่กุฏินะ
คือที่ปกติไม่ด่าเขาอ่ะ
เรา
ด่าเขา นี่อ่ะผู้ปล่อยสมมติเดียวเลยวัดวันนี้ไม่ใช่ว่างๆเลยแคบๆเลยปล่อยสมมติเดียวพระท่านเยอะท่านเยอะ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง
ลำโพง ต้องติดลำโพง ติดลำโพงก็เอาเลย
เหรอ
ประกาศขาย งานบุญเนาะมาก่อนนะเนาะ